จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษถูกส่งเข้าไปจัดการกลุ่มก่อการร้ายในป่า แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญหน้านั้น มันเป็นเผ่าพันธุ์นักล่า และมันไม่ใช่มนุษย์ มันมีทั้งอาวุธ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าโลกใบนี้ไปมาก พวกเขาจะทำยังไง เพื่อให้รอดจากสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นักล่าจากต่างดาวตนนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุง movie กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง The Predator หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ให้ฟังกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่ดัช พระเอกของเรื่อง ได้นั่งเฮลิคอปเตอร์มาที่ฐานทัพแห่งหนึ่ง เขาได้รับภารกิจให้เข้าไปช่วยเหลือรัฐมนตรีและผู้ช่วย ที่เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขา เข้าไปตกในป่าเขตแดนของศัตรู แล้วพวกเขาก็ถูกพวกผู้ก่อการร้ายจับตัวไว้ ที่ฐานทัพแห่งนี้ ดัชได้เจอกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่า ดีลอน โดยดีลอนได้อธิบายถึงภารกิจนี้ให้ดัชฟังว่า รัฐมนตรีคนนี้เป็นบุคคลสำคัญ พวกเขาจึงต้องการมือดีที่ไว้ใจได้เข้าไปช่วยเหลือออกมา พวกเขาจึงได้ทำการติดต่อดัชให้มารับภารกิจนี้ โดยดัชนั้นจะต้องเข้าไปยังตำแหน่งที่ฮอตก ตามหาตัวรัฐมนตรีและผู้ช่วย จากนั้นก็ช่วยพวกเขาออกมา และภารกิจนี้มีเวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ซึ่งดีลอนเองก็จะไปกับดัชด้วย จากนั้นพวกเขาก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาโรยตัวลงบริเวณชายแดน โดยจุดที่พวกเขาลงนั้นก็คือจุดที่ฮอของรัฐมนตรีตก โดยทหารในทีมของดัชได้เข้าไปสำรวจซากฮอที่ตก พวกเขาจึงพบว่านักบินถูกยิงเข้าที่หัวคนละหนึ่งนัด และคนที่ยิงก็ได้เก็บเอาของบนฮอไปทั้งหมด ทีมของดัชพวกเขาก็ได้สังเกตว่าฮอลำนี้นั้นมันมีลักษณะน่าจะเป็นฮอสอดแนม มากกว่าฮอขนส่งตามปกติ ในเวลาเดียวกัน บิลลี่ หนึ่งในลูกทีมของดัช เขานั้นเป็นอินเดียนแดง และมีสัมผัสพิเศษ เขาก็ได้เข้ามาบอกกับคนในทีมว่า พวกผู้ก่อการร้ายได้จับตัวประกันไปสองคน และเขายังพบทหารอเมริกันอีกห้าคน กำลังติดตามพวกผู้ก่อการร้ายไปด้วย ดัชบอกว่าอาจเป็นพวกทหารลาดตระเวน เขาเลยสั่งให้ลูกน้องของเขาเดินล่วงหน้าไปดูลาดเลาไว้ก่อน และในระหว่างที่กำลังตามรอยพวกผู้ก่อการร้ายไปนั้น พวกเขาก็ได้พบศพถูกถลกหนัง มัดขาห้อยหัวอยู่บนต้นไม้ พวกเขาจึงได้นำศพเหล่านั้นลงมาตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบดูดัตก็พบว่าหนึ่งในศพเหล่านั้นคือคนที่ดัตรู้จัก เขามีชื่อว่าฮอปเปอร์ ซึ่งเป็นทหารที่มีฝีมือดีมาก ดีลอนเลยบอกกับดัชว่า พวกเขาน่าจะถูกส่งมาทำภารกิจบางอย่าง และถูกซุ่มโจมตี แต่บิลลี่ก็แย้งมาว่ามันมีการยิงกันอย่างหนักหน่วงในทุกทิศทาง นี่มันไม่ใช่การซุ่มโจมตีแน่ๆ เมื่อพวกเขาตรวจสอบศพเสร็จ ดัชจึงได้สั่งให้ทุกคนออกเดินทางต่อ และในเวลานั้นเอง มันก็ได้มีบางอย่างพรางตัว แอบดูพวกเขาอยู่บนต้นไม้ มันเฝ้าดูพวกเขาด้วยอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณความร้อนที่ออกจากร่างกายของพวกเขา เมื่อพวกเขาตามรอยพวกผู้ก่อการร้าย จนพวกเขามาถึงค่ายของพวกมัน ดัตจึงได้ส่องกล้องสำรวจภายในค่าย จนพบว่าตัวประกันนั้นถูกขังไว้ที่ไหน จากนั้นดัชก็ได้วางแผนและสั่งให้ลูกน้องของเขาเข้าโจมตีค่ายนี้ เพื่อช่วยเหลือตัวประกันในทันที ดัชได้ใช้ระเบิดมัดใส่รถไว้ จากนั้นก็ปล่อยรถให้ไหลเข้าไประเบิดกลางค่าย ซึ่งก็เป็นสัญญาณในการสั่งลูกน้องของเขาให้เข้าโจมตีค่ายแห่งนี้ เมื่อบรรดาลูกน้องดัชเห็นสัญญาณ พวกเขาก็บุกโจมตีค่ายแห่งนี้ทันที ลูกน้องของดัชนั้น แต่ละคนเรียกได้ว่าระดับพระกาฬ พวกเขาบุกโจมตีค่ายแห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย จนพวกผู้ก่อการร้ายต่างพากันเผ่นหนี หลังจากยึดค่ายได้แล้ว ดัชก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอถูกจับขังไว้ในค่าย ส่วนลูกน้องของดัชก็ได้มารายงานว่า รัฐมนตรีที่พวกเขามาช่วยนั้น น่าจะเป็นพวก ซี ไอ เอ และตอนนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนพวกผู้ก่อการร้ายที่พวกเขาจัดการไปนั้น ก็เป็นพวกทหารรัสเซีย ดัชจึงสั่งให้เคลียร์พื้นที่ให้เสร็จ แล้วแจ้งกลับไปยังฐาน ดัชก็โมโหโวยวายใส่ดีลอน ว่าเขานั้นโกหกพวกดัชให้มาสังหารคนเหล่านี้ โดยแต่งเรื่องการเข้ามาช่วยรัฐมนตรี ดีลอนจึงบอกกับดัชว่า ภารกิจนี้มันจะช่วยไม่ให้มีการบุกรุกข้ามชายแดนที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกสามวัน และทีมที่พวกเขาส่งเข้ามาก่อนหน้านั้น พวกเขาได้ขาดการติดต่อไป ต่อมาลูกน้องของดัชได้เข้ามารายงานว่า เครื่องบินลาดตระเวนแจ้งเข้ามาว่า พวกเขาตรวจพบพวกผู้ก่อการร้ายอยู่บริเวณโดยรอบ และกำลังใกล้เข้ามา และพวกมันน่าจะมาถึงค่ายแห่งนี้ในไม่ถึง สามสิบ นาทีแน่นอน ดีลอนเขาจึงอยากให้พาผู้หญิงที่พบในค่ายกลับไปด้วย เพื่อค้นหาข้อมูล จากนั้นพวกเขาก็ได้ถอนกำลังออกจากค่ายแห่งนี้ พวกเขาต้องเดินทางกลับไปยังบริเวณชายแดน ฮอจึงจะสามารถมารับพวกเขาได้ ส่วนบางสิ่งบางอย่างที่กำลังแอบติดตามพวกเขาอยู่นั้น มันก็ยังคอยติดตามพวกเขามาเรื่อยๆ บิลลี่เขาก็ได้สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง เขาจึงออกจากขบวนมาตรวจสอบดู ดัชจึงเข้ามาถามบิลลี่ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า บิลลี่จึงบอกกับดัชว่ามันมีอะไรบางอย่างตามพวกเขามา ตอนนี้มันอยู่บนต้นไม้ แต่พวกเขามองหายังไง พวกเขาก็มองไม่เห็นมัน ต่อมาหญิงสาวที่พวกเขาพากลับมาด้วย เธอก็พยายามจะวิ่งหนี แต่ลูกน้องของดัชก็ตามมาจับตัวเธอไว้ได้ทัน แต่ว่าทันใดนั้นมันก็มีบางอย่างที่พรางตัวจนแทบมองไม่เห็น พุ่งเข้ามาสังหารลูกน้องของดัชต่อหน้าต่อตาผู้หญิงคนนั้น แล้วมันก็ลากศพเขาหายเข้าไปในป่า ลูกน้องของดัชจึงรีบวิ่งตามไป แต่เขาก็พบเพียงกองเลือด และไม่พบศพของเพื่อน เขาจึงรีบเรียกให้ดัชมาดู ดัชจึงได้ไปถามผู้หญิงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงบอกกับดัชว่า ป่านี้มันมีชีวิต มันได้สังหารและลากลูกน้องของดัชไป ดีลอนจึงบอกว่าไอ้ตัวที่เป็นคนทำน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่จัดการทีมลาดตระเวนของฮอปเปอร์ ดัชจึงสั่งให้กระจายกำลังออกโดยรอบ เพื่อค้นหาศพของลูกน้องของเขา ระหว่างที่พวกเขากำลังค้นหาศพของเพื่อนอยู่นั้น ทหารคนหนึ่งก็ถูกลอบยิงด้วยปืนเลเซอร์ทำให้เขาตายคาที่ไปอีกราย ดัชและลูกน้องคนอื่นๆ เมื่อได้ยินเสียง พวกเขาก็รีบวิ่งมารวมตัวกัน และพากันสาดกระสุนไปทั่ว แต่ก็ยังหาตัวสิ่งที่โจมตีพวกเขาไม่พบ เมื่อพวกเขากลับไปตรวจที่ศพก็พบว่า มันไม่มีรอยของเขม่าวปืนเลย แผลที่พวกเขาเห็นมันก็เหมือนกับแผลที่ถูกเหล็กที่มีความร้อนสูงแทงเข้าไปซะมากกว่า พวกเขาจึงรู้ว่า ไอ้ตัวที่โจมตีพวกเขา มันไม่ได้ใช้อาวุธธรรมดา ดัชจึงสั่งให้ลูกน้องวางระเบิดกระจายไว้ทั่วบริเวณ และให้นำศพของลูกน้องที่ตายกลับไปด้วย ส่วนทางด้านผู้หญิงคนนั้น เธอได้สังเกตเห็นของเหลวเรืองแสงติดอยู่บนต้นไม้ ซึ่งมันก็คือเลือดของตัวที่โจมตีพวกเขานั่นเอง นั่นก็แปลว่าที่พวกดัชสาดกระสุนไปทั่วนั้น มันมีบางนัดที่โดนตัวมัน และทำให้มันบาดเจ็บ ตัดมาทางสิ่งมีชีวิตตัวนั้น ตอนนี้มันได้ปิดโหมดพรางตัวเพื่อรักษาบาดแผลของมัน มันทำให้เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วมันคือ alien สายพันธุ์พรีเดเตอร์ หรือ alien เผ่าพันธุ์นักล่านั่นเอง หลังจากวางกับดักระเบิดไว้โดยทั่วบริเวณ พวกดัชก็ได้มาหารือกัน ลูกน้องของดัชคนหนึ่งบอกว่า เขาเห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่าง สวมชุดพรางตา และตาของมันเรืองแสงได้ เขานั้นได้สาดกระสุนในระยะเผาขนไปสองร้อยกว่านัด เขานั้นไม่น่าจะยิงพลาดไปได้ ส่วนทางบิลลี่บอกว่าสิ่งที่โจมตีพวกเขา มันคือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ดัชก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันกำลังไล่ล่าฆ่าพวกเขาไปทีละคน พวกเขาต้องจัดการมันให้ได้ ก่อนที่จะถูกมันฆ่าตายกันหมด พอตกกลางคืน กับดักที่พวกเขาวางไว้มันก็ทำงาน แต่สิ่งที่โดนกับดักนั้นกลับเป็นเพียงแค่หมูป่า และศพของลูกน้องของดัชก็ได้หายไปด้วย ในตอนเช้า ดัชจึงได้ไปสอบถามหญิงสาวว่า เธอนั้นเห็นอะไรบ้างเมื่อคืน เธอจึงบอกกับดัชว่า สิ่งที่บุกมานั้นมันสามารถเปลี่ยนสีของตัวเองได้ และมันใช้ต้นไม้ในการพรางตัว จากนั้นพวกดัชจึงทำการออกตามล่ามัน โดยพวกเขาได้ทำกับดักและวางระเบิดเอาไว้โดยรอบ เมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ซุ่มรอมัน โดยคิดว่ามันน่าจะเข้ามาทางที่พวกเขาไม่ได้วางระเบิดเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นนักล่าที่ดูท่าจะชำนาญการมาก มันต้องเข้ามาทางที่ไม่มีกับระเบิดอย่างแน่นอน จากนั้นหญิงสาวก็ได้เล่าให้ดัชฟังว่า ในหมู่บ้านของเธอช่วงหนึ่งของปีที่อากาศร้อนจัด จะมีบางสิ่งบางอย่างลอบสังหารคนในหมู่บ้านของเธอ และจับไปถลกหนัง ซึ่งผู้คนในหมู่บ้านนั้นเชื่อว่ามันเป็นการกระทำของปีศาจ หลังจากพวกเขาซุ่มรอมันอยู่เป็นเวลานาน มันก็ไม่โผล่มา ดัชจึงได้ออกไปเป็นเหยื่อล่อมัน แล้วจู่ๆกับดักที่เป็นตาข่ายก็ทำงาน มันสามารถดักจับเจ้าสิ่งนั้นได้ แต่สุดท้ายมันก็ใช้ปืนเลเซอร์ ยิงทำลายตาข่ายและหลบหนีออกไปได้ ลูกน้องของดัชจึงวิ่งไล่ยิงมัน ดีลอน เขาเลยได้บอกให้ดัชพาคนอื่นๆไปที่จุดนัดพบกับฮอก่อน ส่วนตัวเขาจะตามลูกน้องของดัชไป เพื่อช่วยจัดการกับเจ้าตัวนักล่านั่น เมื่อพวกเขาตามมันไป พวกเขาก็เห็นมันหลบอยู่บนต้นไม้ พวกเขาจึงจะล้อมเข้าไปโจมตีมัน โดยพวกเขาคนหนึ่งจะเข้าไปโจมตีมันตรงๆ ส่วนอีกคนจะอ้อมไปหลอยหลังมัน เมื่อพวกเขาเริ่มทำตามแผน ปรากฏว่าคนที่อ้อมไปหลอยหลังมัน ก็ถูกเจ้านักล่ายิงเลเซอร์ใส่เข้ากลางกระบาลตายคาที่ไปซะงั้นนะครับ ส่วนดีลอนที่เข้าไปโจมตีมันตรงๆ เมื่อเขาเห็นตัวมันชัดแล้ว เขาก็ได้สาดกระสุนใส่มันทันที แต่ว่าเจ้านักล่ามันดันยิงสวนกลับมาและแม่นกว่า กระสุนเลเซอร์พุ่งไปตัดแขนของดีลอนจนขาด จากนั้นมันก็เข้าไปหาดีลอน และฆ่าเขาด้วยมีดยาวที่มีลักษณะเหมือนกรงเล็บ ส่วนทางด้านฝั่งดัชที่กำลังพากันไปที่จุดนัดพบกับฮอ พวกเขาก็ได้ยินเสียงของดีลอนร้องก่อนตาย บิลลี่เลยตัดสินใจที่จะอยู่ถ่วงเวลาให้พวกดัชได้หนีไป แต่ว่าบิลลี่นั้นก็ถ่วงเวลามันไว้ได้ไม่นาน ทำให้เจ้านักล่ามันตามพวกดัชมาทัน และมันได้ใช้ปืนเลเซอร์ยิงทหารที่บาดเจ็บจนตาย จากนั้นดัชก็ได้พยายามสาดกระสุนใส่มัน แต่มันก็ยิงเลเซอร์สวนดัชกลับมา ดัชโดนยิงแบบสุยๆจนล้มลงนะครับ ดัชเขาเลยได้บอกให้หญิงสาวรีบหนีไปยังจุดนัดพบ ดัชเมื่อลุกขึ้นได้ เขาก็ได้วิ่งล่อเจ้านักล่าไปอีกทางหนึ่ง จนดัชนั้นวิ่งไปถึงหน้าผา และเขาก็กระโดดลงไปยังแม่น้ำ ส่วนเจ้านักล่ามันก็ได้กระโดดตามเขาลงไปยังแม่น้ำด้วยนะครับ ดัชเมื่อเขาขึ้นมาถึงฝั่งของแม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลน ทำให้ตัวของเขาอาบโคลนไปทั่วตัว ทำให้เจ้านักล่าที่ใช้เครื่องจับสัญญาณความร้อน มองไม่เห็นดัชที่ตัวเปื้อนไปด้วยโคลน มันจึงได้เดินจากไป จากนั้นดัชเมื่อรอดมาได้ เขาก็ได้มาสร้างกับดักขนาดใหญ่ และหาไม้มาทำคันธนู ส่วนหัวธนูของเขาก็ได้ใช้หินทำเพื่อไม่ให้เจ้านักล่าตรวจจับเจอโลหะ และเขาก็ได้เอาดินปืนออกมาจากลูกปืน มาห่อทำหัวลูกธนูแบบระเบิด เมื่อเตรียมการเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้เอาโคลนมาทาทั่วตัวเพื่อพรางตัว และจุดไฟล่อให้เจ้านักล่ามาติดกับดัก แอดละว่าแมนไฟล่อแมงดา เมื่อเจ้านักล่ามันมายังกองไฟที่ดัชจุดล่อเอาไว้ ดัชก็ได้ยิงธนูหัวระเบิดใส่มัน แต่ว่าเจ้านักล่ามันมองไม่เห็นดัช มันจึงยิงปืนเลเซอร์สาดไปทั่วทุกทิศทุกทาง ดัชเลยได้โยนหินล่อให้มันยิง เพื่อเปิดตำแหน่งของมัน พอดัชรู้ตำแหน่งของมันแล้ว เขาก็ได้พุ่งหอกไม้ไปใส่มัน จนมันนั้นได้รับบาดเจ็บ จากนั้นดัชก็ได้ตามรอยเลือดสีเขียวเรืองแสงของมันไป แต่ว่ามันดันเป็นหลุมพราง เจ้านักล่ามันได้อ้อมมาทางด้านหลังของดัช ก่อนที่ดัชจะโดนลอยหลัง เขาเลยได้ตัดสินใจจุดระเบิด และโดดลงไปในน้ำ แต่ว่าก็หนีไม่พ้นนะครับ ดัชเขาก็โดนเจ้านักล่าลากตัวขึ้นมา จากนั้นเมื่อมันเห็นว่าดัชไม่มีอาวุธจะสู้มันแล้ว มันจึงนึกสนุกอยากใส่เดี่ยวแบบมือเปล่าๆกับดัช เจ้านักล่ามันได้ถอดหน้ากากของมันออก เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบดัช จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าใส่เดี่ยวกันด้วยมือเปล่าๆ แต่ด้วยกำลังร่างกายที่ต่างกันของเผ่าพันธุ์ทำให้ดัชโดนยำใหญ่อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เมื่อเห็นท่าว่าสู้ไม่ไหวแล้ว ดัชจึงคลานหนีไปยังกับดักที่เขาวางไว้ เพื่อล่อมันไปยังกับดัก และเมื่อเจ้านักล่ามันหลงกลตามดัชเข้ามายังกับดัก ดัชก็ได้เตะสลักให้กับดักทำงาน เมื่อกับดักทำงานมันก็ได้มีท่อนซุงขนาดยักษ์ตกลงมาทับร่าง alien เผ่าพันธุ์นักล่า และดัชก็ได้แบกเอาก้อนหินกะจะไปซ้ำมันให้ตายคามือ แต่ว่าพอเห็นสภาพใกล้ตายของมัน ดัชก็เลยไม่ได้ทุบมันซ้ำ แล้วเขาก็ถามมันว่ามันคือตัวอะไร แต่มันกลับหัวเราะและกดอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ติดอยู่กับแขนของมัน เมื่อดัชเห็นสิ่งที่อยู่บนแขนของมัน มันเป็นเหมือนการนับถอยหลัง เขาจึงอนุมานได้ว่า มันจะต้องเป็นการนับถอยหลังของระเบิดแน่ๆ เขาจึงได้วิ่งหนีแบบสุดชีวิต แล้วระเบิดก็ได้ระเบิดขึ้น ซึ่งมันเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ น้องๆระเบิดปรมาณูเลยก็ว่าได้ครับ ทำให้หอที่จะมารับสังเกตเห็น และได้บินมารับดัช แล้วพาเขาและหญิงสาวบินกลับออกจากป่าแห่งนี้ แล้วหนังก็จบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ หนังซีรีส์ Predator นี้มีหลายเรื่องหลายตอนมากนะครับ เดี๋ยวแอดจะทยอยทำลงให้รับชมกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ